วันนี้ป้าจะผัดถั่วลันเตาใส่หมู นี่หมูติดมันนะ หมูสันคอ ถั่วลันเตาสามขีด กระเทียมสับหยาบ พริก พริกหั่นแฉลบ ใส่ตามชอบเราความเผ็ด เดี๋ยวไปดูป้าทำนะจ๊ะ เครื่องปรุงไม่ได้วางจ้า ตั้งกระทะใส่น้ำมันจ้ะ ใส่น้ำมันลงไปแล้วนะ เดี๋ยวรอร้อนหน่อย ใส่กระเทียมจ้า หมูจ้ะ ใส่น้ำเลยจ้ะ หมูจะได้นิ่ม ตัวเพิ่งใส่ เพราะว่าหมูเขาแข็งต้องให้เขานิ่มหน่อย ใส่ซีอิ๊วขาวจ้ะ กะเอานะ ช้อนหนึ่ง เราจะให้หมูนิ่มหน่อย หมูแข็งแล้วกินไม่ออก ถั่วจ้ะ น้ำปลาจ้ะ ค่อยๆปรุงไป น้ำมันหอยนิดหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะ ใส่เยอะไปก็ข้นไปแล้วก็ดำด้วย เนี่ยปลาว่าจะไม่เยอะก็คั่วไปหน่อย มันหอยจ้า พริกจ้า พริกนี่นะ เผ็ดชอบเผ็ดก็ใส่เยอะหน่อย แค่นี้ก็ฉุนแล้วจ้ะ น้ำตาลจ้ะ น้ำตาลช้อนหนึ่ง ตอนนี้นะ ช้อนชาจ้า ผงปรุงจ้ะ ใครไม่กินก็ไม่ต้องใส่นะจ๊ะ ใครชอบก็ใส่ไป ใส่หน่อยจะได้นัวๆ เดี๋ยวป้าขอชิมหน่อย ยังไม่ได้ชิมเลย ชิมจ้ะ เดี๋ยวชิมกันนะ เห็นไหมป้าว่าแล้ว เค็มไปนิดนึงเดี๋ยวเติมน้ำตาลนิดนึง ว่ามีแต่เค็มๆที่เราใส่นะ รสดีก็เค็มน้ำมันหอยก็เค็ม ปลาก็เค็ม ออกเค็มไปหน่อย ไม่ต้องใส่เยอะเราใส่อย่างนี้ละหน่อยเพราะเราใส่หลายอย่างก็จะเค็มไง เสร็จแล้วจ้า ป้าไม่ได้ตักนะนี่ นะ ผัดถั่วลันเตาเนี่ยลันเตาหวานนะลันเตาอย่างหวาน ถ้าลันเตาไม่หวานเนี่ยมันเป็นดอกเขาจะแบนๆฝักเขาจะแบนๆอันนี้ฝักเขาจะกลมๆนะลันเตาหวาน นะถ้าชอบถูกใจก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ป้าด้วยนะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะจ๊ะก็จบคลิปแค่นี้นะ